ถ้าการแจกเงินมันสำเร็จทุกอย่าง
อืม
อืม
นะครับ พลเอกประยุทธ์ก็ได้ยี่สิบสองล้านไปไอ้นี่ก็ได้สามสิบสองล้าน
อืม อืม
ไม่เหลือพรรคอื่นเลยนะ
เออ
อืม
อ๋อนี่คือหลักหลบหลีก หลักหลบหลีกเพราะว่าประยุทธ์ได้ยี่สิบสองไปแล้วอันนี้เลยต้องการส่วนที่เหลือสามสองอ๋อโอเค
แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันไม่มีอยู่จริงไง แต่ว่าปรากฏการณ์หมู่วิสร้างวิ ไออุปทานหมู่เนี่ยมันน่ากลัว
อืม
น่ากลัวที่ว่าก็คือว่าคนมันติดกับได้ง่ายนะ
ใช่
ห้าคนห้าหมื่น
อืม
หมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งเสียงหนึ่งหมื่นนะ
อืม
อันนี้แหละครับทัศนะนี้อันตราย เพราะคนไทยเนี่ยสามร้อยห้าร้อยร้อยมันยังเลือกเลย
อืม
แต่ให้หมื่นเนี่ย มันจะไม่เลือก
นี่ราคานำเลยนะตอนนี้
ราคานำการตลาด
เออหนึ่งเสียงหนึ่ง
อืม
แต่คนไม่ได้ดูอธิบายว่ามันหกเดือนครั้งเดียวในสี่ปีนะ
หมื่น อืมอืม
อืม
แต่ว่าไอ้นี่กระชากคนจนก็ตกใจ
ใช่
อืม
นะครับคนรวยก็อยากได้ นี่บอกว่าห้าคนใช่ไหมห้าคนสิบคนใช่ไหมแสนเลยสิบคนบ้านนี้บ้านนี้แสนแล้วครับสิบคน
อืม อืม
เออ
บ้านนี้กี่คนกี่คนเจ็ดคนอายุสิบหกปีขึ้นไปกี่คนเจ็ดคนเจ็ดหมื่น
ตั้งคำ
อืม
อืม
โอ้บ้านนี้สิบห้าคนโอ้นี่ปาก็ไปแสนห้าแล้วพี่น้อง
ไม่แน่ไม่แน่เดินหาเสียงอยู่ใช้คำพูดแบบนี้แหละ
มันจะพูดยังไงอ่ะ
เออเออใช่
<laughs> ตอนเดินหาเสียงอยู่ไม่แน่ใช้แบบนี้แหละ
เออเอาพูดนี่นี่ก็
อืม
มันนี่นี่ก็ตรงไปตรงมา
อืม
อืม
บ้านนี้กี่คน อย่าลืมไปเลือกนะครับนี่นี่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่เอาสิบหกปีไม่ได้เลือกไม่เป็นไรก็เอาไปหมื่นหนึ่งไปบอกแม่บอกแม่
อืม
แม่ได้แม่ได้เราก็ได้
อืม
เอ๊ะหมื่นหมื่น
ง่ายดี
เออ
ง่าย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 
เออนี่หาเสียงหาเสียงง่ายเออนี่
หาเสียงแบบนี้เลยหาเสียงแบบนี้เลยสสเขตอ่ะ
ง่ายดิ
เออ
เดินสะดุดใครอันนี้เลือกครับ
อืม
นี่มีความน่าจะเป็นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
แล้วแล้วแล้วไม่ต้องควักไม่ใช่เงินตัวเองไม่ต้อง
และ
เออ
ควักไม่ผิด
แล้ว
เออ
กฎหมาย
แล้วคนนะครับมีสิทธิ์เลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ได้รับเสียงละหมื่น
อืม
อืม
ก็ไปใช้สิทธิ์ก็หมื่นหนึ่งถ้าเลือก
อืม
ใช่
เห็นไหม
อืม
ไอ้ไอ้นู่นในตลาดคนจน
อืม
ยี่สิบสองล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าแจกให้เฉพาะคนจนเนี่ย ผมไม่ขัดข้องเลย แต่การหาเสียงลักษณะเสียงเสียงหมื่นเนี่ยมันเป็นปัญหา คือความจริงนโยบายประชานิยมหลายเรื่องราวเนี่ย ไอ้ทฤษฎีนะครับแจกเบ็ดไม่แจกปลาเนี่ยมันเดินมาถูกอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าไอ้นี่คือผลประโยชน์เฉพาะหน้าเนี่ย และถามว่ามันมีแรงสะเทือนไหมสะเทือน
เออสะเทือนแน่
นะครับแม้ว่าโพนิด้านี้นะครับความนิยมพรรคจะหายไป สองเปอร์เซ็นต์ นะลดลงมาก็ตาม แต่อย่างที่บอกว่า กว้างตั้งขวางคอที่ใหญ่ที่สุดของพรรคเพื่อไทยคือก้าวไกล เห็นไหมผลโพลเนี่ยอธิบายชัดนายกพิธานี่ขึ้นมาแซง แต่ว่าจะชั่วดีทีห่างอย่างไรเนี่ย มันไม่ควรจะเอางบแผ่นงบประมาณแผ่นดินมาปู้ยี่ปู้ยำคือณวันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าถ้าอธิบายความกันอย่างนี้และผมเชื่อว่าอธิบาย อธิบายมุมไหนล่ะ
เออต้องอธิบายมุมนี้แหละ
อ่ะ
อืม
ก็ผ่านไปผ่านมาเนี่ยโอ้ง่ายมาก ที่บ้านมีกี่คน <laughs> สิบคนอายุสิบหกปีขึ้นไปเนี่ยมีกี่คน
เออ
อ่าเจ็ดคนเจ็ดหมื่น
เออเออ
โอ้โหมันแรงเหวี่ยง
แรงแรง
แรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงเอานี่ข้างบ้านก็บ้านนู้นนะสิบคนสิบหกปีไปบ้านนู้นยังได้แสนเลย
แต่นี่แต่นี่เท่ากับว่าทำลายหลักการสำคัญคือการแข่งขันนี่ ศูนย์เลยนะ
ก็ศูนย์
เออทำลายหลักการแข่งขันเลย
ไอ้นี่ ก็เหมือนแคนดิเดตนายกไทยรักษาชาติอ่ะ
เออ
ใครจะไปสู้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมไอ้นี่กระดานการเมืองไอ้พวกสามร้อยห้าร้อยเนี่ยนะครับแล้วต่อไปต่อไปหาเสียง
อืม
นะครับพักกัน หาเสียงต่อไปก็แจกสองหมื่นดิ
อืม
เพราะมันวางราคาไว้ที่หมื่นแล้วเนี่ย
ใช่
เสียงละหมื่นเสียงละหมื่น ซึ่งถ้าเป็นเงินโคตรง่าวสักราชของบรรดาพวกท่านทั้งหลาย ผมก็ไม่เอาแต่คุณก็แอบทำแล้วกัน
อืมอืมอืม
เออ
แต่นี่มันคือคือเงินแผ่นดิน
อืม
เออ
ไอ้พวกนี้สามร้อยห้าร้อยนี่นะครับไปไม่เป็นเลย เจอเสียงละหมื่นและก็เป็นเงินแผ่นดิน ไม่ได้บอกว่าเป็นการซื้อหรือไม่ซื้อแต่ว่า คุณหลักของคุณมันอธิบายมุมอื่นไม่ได้
ใช่
ลองกรองดูนะครับพี่น้องผู้รักชาติบ้านเมือง เราจะปล่อยคำว่าประชาธิปไตยแบบนี้
อืม
ไอ้ระบบการเลือกตั้งภายใต้ประชาธิปไตยกันแบบนี้
อืม
ครั้งหน้าใครต้องการจะมาล้ม ก็เสียงละสองหมื่น
อืม
ก็เอามาจากไหนงบประมาณแผ่นดิน
อืม
เออ
จ่ายตังกระเป๋าแผ่นดินนี่นะครับง่ายที่สุด นะครับตัวเองก็ไม่ต้องควัก แต่เอาเงินของประเทศชาติและประชาชน มาใช้เนี่ยไม่มีอะไรสะดวกนี่สบายใจไม่ซีเรียส นะครับกองเชียร์สะเทือนแผ่นดินก็ไม่สะเทือนได้ไงมึงเอาเงินแผ่นดินมา แล้วก็โอ้ยกย่องเลิศเลิศเป็นการกระตุ้นหัวใจ นะครับ ห้าร้อยพันบอกว่าหยอดน้ำข้าวต้มกับปลาแห้ง ไอ้นี่หมื่นเลย ใจถึงมากกับเงินเพื่อนเนี่ยเงินแผ่นดินคือหมายความว่าคือถ้าใจถึงกับเงินตัวเอง เวลาสะพานตัวเองเก็บ สิบบาทมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทรถยนต์แต่พอเงินหลวงหมื่นเลย แต่สะพานตัวเองเก็บสิบบาทเก็บยี่สิบบาท ไอ้ใจถึงพันอย่างนี้ครับ เราบอกว่าที่เราต้องบอกว่าไอ้นี่หลักคิดเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ มันจะสูญเสียที่ผมบอกว่าสิ้นคิดสิ้นชาติมันจะเสียประชาธิปไตยอีกรอบนะ เพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ย ทันทีที่คุณลงมือเนี่ย จะมีคนออกมาต่อต้าน และเนี่ยนะครับและผมก็ไม่รู้ว่าผ่านกระบวนการกฎหมายได้ด้วยหรือเปล่านะ ที่เราอธิบายเมื่อวานเนี่ยมติคอรอมอ
ไม่ได้
ค่ายกมือเสียงละหมื่นนะ
เออ
สภาผู้แทนราษฎรเสียงละหมื่นวุฒิสภาเสียงละหมื่นนะ
ใช่
ไอ้พวกนี้ชิบหายวายวอดหมด และท้ายที่สุดสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดแต่ว่าพอเมื่อหลักคิดมันเดินเข้ามาเนี่ย มันกลายเป็นช่องทางอันใหญ่โตว่า ไอ้ที่บอกเนี่ยนะครับการเสนอเนี่ยนะครับบนความหายนะชาติ แม้ว่ายังไม่เกิดขึ้น แต่หลักคิดมันไปแล้ว ผมบอกว่านี่คือการเปิดประตูไง
ใช่
ยังไม่ทันบริหารเขาจะกล้าให้คุณบริหารน่ะ เพราะทันทีที่บริหารแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับมันก็ ก็เอาเงินแผ่นดินมาเพื่อเป็นประตูการเข้ามาสู่อำนาจ คำว่านโยบายนั้นเนี่ยนะครับก็แต่ละในในแต่ละส่วน อธิบายความแยกส่วนชัดเจน แต่ว่าไม่ใช่การแจกเงินให้กับคนรวย นโยบายแต่ละข้อไปนะ นะครับผู้ประกอบการเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่อง ใช่ไหมแต่ว่ามันคนละประเด็นกับกับนโยบายในลักษณะการแจกเงินแบบนี้เหมือนที่เราพูดเมื่อวาน
ใช่ใช่
เปิดด้วยค่าแรง หกร้อยบาท
หกร้อยเออ
วงเล็บปีเจ็ดสิบทฤษฎีขายบ้านนะ
เออ
แต่ว่าแล้วเข้าไปละเท่าไหร่สี่ร้อย
อืม
เห็นไหมแต่ว่าเปิดด้วยหกร้อย คนคนจำเรื่องอะไรจำหกร้อย
หกร้อย
ไอ้นี่คือการตลาดทางการเมืองที่ไม่แฟร์กับประชาชน เห็นไหมเหมือน คาดว่าจะแจกเงินหมื่นบาทคาดว่าหนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ในวงการหมู่บ้านเขายังต้องมีคำขวัญเลย
ใช่
ไม่เห็นบ้านอย่าซื้อ เพราะเจอคำว่าคาดว่ามาจากคำว่าคาดว่านี่แหละ
ใช่ใช่
คาดว่าโครงการนี้จะแล้วเสร็จ เดือนนี้พศนี้ จนกระทั่งนี้นะครับเกิดมีคดีร้องกับสคบเต็มกันไปหมด นะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าไม่เห็นบ้านอย่าซื้อ นั่นคือธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์ แต่นี่คือเรื่องของประเทศชาติบ้านเมือง งบประมาณแผ่นดินคุณจะมาถลุงเล่นแบบนี้ได้ไง ไอ้นี่ยิ่งกว่ายิ่งยิ่งกว่าเผาเงินกงเต็กอีกนะผมจะบอกให้
โอ้โหหนักหนักมาเยอะมาก
หนักกว่าเยอะเพราะเนี่ยครับมันอธิบายไม่ได้ คนที่มันรวยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกว่านั่งเฟอร์รารี่นะครับ โรลส์รอยมา มันไปแจกมันทำไม นะครับ เจ้าบรรดาเจ้าสัวต่างๆเขาเดือดร้อนขนาดนั้นน่ะ
อืม
เจ้าสัวธนินกำลังกินไอ้ ข้าวต้มกับปลาแห้งอยู่อะ <laughs> คือหมายความมันรันทดมากนี่ไปมาผมชักก็สงสารคนรวยเหมือนกัน
เออ
ว่าหยอดน้ำหยอดน้ำข้าวต้ม
อืม
คือประเทศมันไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นี้คนจนน่ะใช่ คุณคิดได้นะครับ แต่ประเทศไทยไม่ไม่ได้รันทดขนาดนั้นละ แต่ว่าเอาคุณอธิบายได้ แต่ว่าคุณอธิบายได้เพียงแค่ยี่สิบสองล้านคนเท่านั้นเอง แต่อีกสามสิบสองล้านคนเศษนั้นคุณอธิบายไม่ได้ เพราะพวกนี้ไม่ได้หยอดน้ำข้าวต้ม แต่ว่าคุณนั่นแหละไอ้ที่คิด ถ้าคุณเดินต่อไปคุณจะต้องถูกหยอดน้ำข้าวต้ม
ใช่ใช่
จากประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการที่หวังผลเลิศ นะครับดูเสมือนว่าเป็นคนที่มีความคิดแต่ในความเห็นผมเนี่ยไอ้คิดแบบนี้เรียกว่าสิ้นคิด
อืม
นะครับและเขาไม่มีวันปล่อยให้คนสิ้นคิดพาประพาประเทศไปสิ้นชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ใช่เรื่องอคติใดๆเพราะว่านี่นะครับถ้าไม่เห็นด้วยก็คุณเสนอตั้งหกสิบกว่าข้อผมพูดอยู่ข้อเดียว สองข้อเอาเรื่องค่าแรง เพราะว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนจนไม่ไปยุ่ง เพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นเป็นลาภที่ไม่ควรได้ ในเรื่องคะแนนเสียง เพราะเป็นการใช้เงินของประเทศชาติและประชาชนแม้ว่าคุณอธิบายว่าไม่กู้ก็ฟังไม่ขึ้นเพราะเป็นงบประมาณขาดดุล
อืม
นะครับรวมกระทั่งว่าเรื่องความเท่าเทียมก็อธิบายไม่ได้ และก็ไม่มีรัฐธรรมนูญบัญญัติอย่างนั้น
ใช่ใช่
นะครับยกเว้นว่าคุณจะเขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นข้ออ้างต่างๆนะครับมันจึงฟังไม่ได้ที่สำคัญที่สุดคุณก็ได้หนึ่งหมื่นบาทด้วยคุณก็อยากได้หนึ่งหมื่นด้วย
ใช่ใช่
ไอ้นี่คือความทุเรศของประเทศนี้คนคิดก็ได้ คนประกาศก็ได้ มีอำนาจนี่นะครับก็ได้เพราะว่าได้ทุกคน
แคนดิเดตนายกก็ต้องได้หนึ่งหมื่นนะ
ก็นี่แหละตัวเองได้ด้วยไง
เออ
นี่คิดเพื่อตัวเองป่ะ
ใช่
ถ้าตัวเองไม่ได้จริงนะครับคิดเรื่องชาติบ้านเมือง
อืม
ก็พูดคำนี้ได้ไอ้นี่คิดเพื่อตัวเองด้วย
อืม
เพราะตัวเองก็ได้ประโยชน์ก็ยอมรับอยู่แล้วเนี่ยว่าตัวเองก็ได้
นี่พอได้อย่างนี้เนี่ยจะมาบอกว่าผมไม่เอานี่ก็ไม่ใช่นะเพราะหลักการคือได้
ก็ได้ไง
เออหลักการคือได้
ก็แล้วก็สารภาพต่อรายการสรยุทธ์แล้ว
อืม
ว่าผมก็ได้ แล้วยังไง
แล้วนี่ได้หนึ่งหมื่นจะเสียประชาธิปไตยไหมเนี่ยแนวโน้ม
ผมว่านี่นะครับ ผมว่านี่ประตูมันแง้มๆนะผมจะบอกให้นะ
เอ้ยดูจากจากซุ่มเสี่ยงไหม
คือไอ้เรื่องนี้นะครับเรื่องที่เขาเรื่องต่างๆมันมากอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าพอเอาเงินประเทศมาถลุงเพื่อการเข้าสู่อำนาจในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันจะทำให้เป็นประตูเนี่ยที่มันแง้มเนี่ยมันจะขยาย
เออ เออ เออ
ตามลำดับ ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ที่คิดว่า เรื่องนี้จะเกิดขึ้นไม่มีวันจะเกิดประเทศนี้มันมีบทเรียนมากแต่ที่สำคัญที่สุดนั้น ประชาชนที่เขาไม่เกี่ยวข้องมันโดนลูกหลงไปด้วย
เออเนี่ยไอ้เรื่องอย่างนี้
ประเทศชาติก็โดนลูกหลงไปด้วยจากความคิดความเห็นแก่ได้ความเห็นแก่ตัว นะครับให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงคิดเป็นอื่นไม่ได้ นะครับมันจะทำมานะครับให้ ประเทศไทยซึ่งมันไม่ควรจะกลับไปเรื่องเข้าสู่กระบวนการนี้
เออ
มันต้องกลับนะครับไปที่จุดที่เราไม่ไม่คาดคิดกันอีกถามว่าใครคือคนเปิดประตูบอกว่าคุณนั่นแหละ